ค่ะท่านผู้ชมแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สำหรับคลิปนี้รวมลาวพัฒนา3สำนักเด้อค่ะเด้อปู่สังขะแม่นางพ่อกม10นะคะ รวม3สำนัก สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนา รวมทั้ง3ท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ขอกำลังแรงใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านแรก ปู่สังขะนะคะปู่สังขะสถิติงวดที่ผ่านมา เข้าที่เด่น4รูด4เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เข้าที่เด่น4รูด4เจาะไม่แตกนะคะ งวดนี้นะคะเลขวินได้6 7 8 3 4 5เลขเด่น6 7 8นะคะ ประกบคู่6 3 6 4 6 5 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4 8 5นะคะวิ่งฟันรูด6เด้อท่านผู้ชม ปู่วิ่งฟันรูดเจาะไปที่6นะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สถิติเก่าและใหม่นะคะ เห็นพอ FC เพิ่นบอกมาอีกแล้วนะคะเนาะ เอาอันเก่าอันใหม่มาเทียบให้ดูด้วยจะได้ดูง่ายๆแม่นาง งวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขติดนะคะเลขติดเข้าที่เด่น4เลขวิ่งมาเด่น2นะผู้ชมแต่ว่าเลขออกเบิ่น22นะคะเนาะ เลขติดเข้าที่เด่น4เลขวิ่งเข้าที่เด่น2นะคะเจาะแตก22นะคะ สำหรับงวดนี้ตามต่อ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลขวิน719 528นะคะเลขติด3 4 6เลขวิ่งเด่น1กับ2นะคะเลขวิ่ง2ตัวแม่นางนี่เขาดีดีเด้อท่านผู้ชม1กับ2งวดที่ผ่านมาเขาที่เด่น2พ่อแม่พี่น้องที่เป็นสายหลุดนะคะเนาะ เบิ่งเลขวิ่งแม่นางเด้อท่านผู้ชมเลขวิ่งแม่นางเขาหลุดดีขนาดเด้อค่ะเด้อ ประกบคู่2ตัวบนล่างนะคะมี 7191 5177 4ตัวมี 0346 79 58นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เจ็บคอเด้อท่านผู้ชมแอดมิน เป็นสีบอกยากๆท่านผู้ชม เจ็บคอ สำหรับต่อมาตอนแรกพ่อบ่ได้หายมาท่านผู้ชม มี พ่อ FC เพิ่นขอมาแอดมินก็เลยขอนำพ่อมาว่าง ให้เบิ่งท่านผู้ชม หลัก10หลักหน่วยเด้อค่ะเด้อเด่น10เด่นหน่วยงวดนี้บ่มี ชุดเต็มเด้อค่ะเด้อหากพ่อแม่พี่น้องจะเอาชุดเต็มก็คือ10หน่วยนี่พ่อแม่พี่น้อง FC ประกบเอาเลยเด้อค่ะเด้อ49 40 46 47 48 69 60 66 67 68ไปจังสั้นเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า10หน่วยของพ่อ งวดที่ผ่านมาประกบคู่กันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ10หน่วยของพ่อประกบคู่กันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา แต่ว่าเขาบ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งเลยค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขออก หลักหน่วย เลขออกงวดที่ผ่านมาก็คือ4 3 2 2 4 3 2 2 หลุดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยบนล่างพ่อหลุดนะคะ หลัก10เข้าไหม4 3 2 2หลัก10หลัก10กับหลุดท่านผู้ชมหลุดหมด หลุดเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ อันนี้หรือว่าจะเบิ่งไปก่อนท่านผู้ชม งวดนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับ10หน่วยของพ่อกม10ต่อมาท่านผู้ชม สำหรับใบนี้ เป็นชุดประกบคู่สูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ของพ่อวางงวดแรกนะคะท่านผู้ชมสถิติ10งวดหลุด1งวดนะคะ สำหรับสูตรใหม่ สถิติ10งวดหลุด1งวดนะคะ ไม่ปักหลักนะคะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่คะ ดูดีๆนะคะแล้วก็ฟังด้วยฟังแอด อธิบายด้วยนะคะ เด่น สูตรใหม่นะคะ วางงวดแรกไม่ปักหลักกลับด้วยนะคะ หรือว่าจะดูไปก่อน 10 งวด หลุด 1 งวดนะคะ สถิติ พ่อกม10งวดนี้วางเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเด่น 6 กับ 7 ประกบคู่ 2 ตัวบนล่างนะคะ 60 63 64 61 26 96 29 66 46 และ 87 ไปกับบนล่างด้วยนะคะ เป็นสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม เด่นสูตรใหม่ไม่ปักหลักบนล่างไปกลับด้วยนะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาท่านผู้ชมชุดสรุปแอดมินหนูน้อย งวดที่ผ่านมา วิ่งฟันรูดตัวเดียวแขนแขนเข้าเจาะแตกที่ 43 นะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปก่อนหน้านี้แอดก็ได้วางคลิปรวมเลขเด่นนะคะเนาะรวมเลขเด่นแอดมินไปแล้ว ทุกสูตรเด้อท่านผู้ชมคลิปหน้าแอดมินจะมาสรุปให้แอดมินเห็นแม่ FC คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะแม่หรือพ่อ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เด่น7แต่ไม่มี7บ่มี7จังไดคุณแม่คุณพ่อ สูตรแอดมินมันเด่น7เทียบเบิ่งแล้วหลายๆสูตรมันเด่น7แอดมินเด่น7พ่อแม่ FC เด่นตัวใดมักตัวใดเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ7สูตรนี่ มี7ตั้ง4ตัวนะคะ เห็นไหม มี7ตั้ง4ตัว มาบ่มาบ่รู้แต่ว่าแอดมินว่า7มันเด่นเด้อท่านผู้ชม เห็นบ่เลขติดได้7มี7เลขติดมี7 2ตัวสุด2ก็มี7นะคะ ไม่มาด้วยกันก็มี7เป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขดับคู่บนล่าง แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ1 ถึง 2ตัว แต่จะไม่กอดคอกันมาโดนๆจังกอดคอกันมาท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เด่น7เด้อท่านผู้ชมระวัง7227กอดคอกันมาด้วยนะคะ เพราะว่างวดใดที่ได้72นี่ท่านผู้ชม เคยหลุด3ครั้งเด้อค่ะเด้อเคยกอดคอกันมา3ครั้งแล้วนะคะ777บ่เห็นติท่านผู้ชมเห็นบ่นี่เด่น7 7มีตั้ง4สูตร1 2 3 4 5 5 หามี1 2 3 5ชนกัน3สูตร4 1 2 4ชน2สูตรท่านผู้ชม 7เด่นนะคะ รวม7สูตรนี้7เด่นนะคะ ชนกัน4สูตร บัดที่นี่ถ้า2ตัวสูตรที่2เดินต่อนะคะ เด่นมากนะคะ6กับ7แอดมินก็เลยขอเลือก7ด้วยค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะวิ่งจะรูดนะคะ แอดวิ่งฟันรูดให้7นะคะ คลิปหน้าเจอกันกับ ชุดสรุปเด้อค่ะเด้อชุดสรุปแอดน้อยท่านผู้ชม ชุดสรุปแอดน้อยงวดที่ผ่านมา มานน้ำแอดมินบอท่านผู้ชม43ตรงๆเด้อค่ะเด้อ43ตรงๆ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันสรุปลาวพัฒนา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ